คุณเชื่อไหมว่าที่นี่เนี่ยเคยเป็นท่าเรือค้าขายโบราณที่สำคัญที่สุดในโลกยุคก่อน นี่ก็คือ Izmir เมืองท่าริมทะเลอีเจียนของตุรกีมีอายุเก่าแก่กว่า สามพัน ปี ในอดีตเนี่ยที่นี่คือเมือง Smyrna ศูนย์กลางทางการค้าของโลกอารยธรรมกรีกและโรมันเพราะที่นี่เนี่ยมีทำเลที่อยู่กึ่งกลางระหว่างยุโรปกับเอเชีย Izmir เนี่ยจึงกลายเป็นประตูแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ทั้งภาษาศิลปะและก็ศาสนา ต่างเดินทางมาพบกันที่นี่ เมืองนี้เนี่ยเคยอยู่ภายใต้การปกครองของอเล็กซานเดอร์มหาราช จักรวรรดิโรมัน และจักรวรรดิไบเซนไทน์ต่อมาเนี่ยถูกหลอมรวมเข้ากับจักรวรรดิออตโตมัน จุดเด่นของ Izmir เนี่ยคือการผสมผสานระหว่างอดีตและก็ปัจจุบันอย่างกลมกลืนครับ คุณสามารถเดินชมอโกราของ Smyrna ที่ยังคงเหลือซากเสาหินและอุโมงค์ใต้ดิน และเมื่อพระอาทิตย์ตกนะครับแสงสีทองจะส่องสะท้อนทะเลทำให้ Izmir เนี่ยกลายเป็นภาพแห่งความสงบ ที่มีเสียงคลื่นแทนเสียงพ่อค้าในอดีต Izmir นะครับอาจดังไม่เท่าอิสตันบูลแต่เมืองนี้เนี่ยสอนเราว่าประวัติศาสตร์นะครับยังอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนเสมอ หากข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครกำลังมองหาทัวร์ต่างประเทศคุณภาพดีเนี่ยและอยากเดินทางไปสัมผัสด้วยตัวเอง ติดต่อเราได้ที่บ้านฮอลิเดย์ทราเวลได้เลยครับ